สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องของเราขอนำเสนอ Ford Ranger 2.2 FX4 Double Cab เกียร์ออโต้ปี 2018 ครับ ราคาตอนเป็นป้ายแดงต้องบอกว่าแตะล้านต้นๆเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เอาไปในราคาที่หายไปครึ่งต่อครึ่งครับผม โอ้โห 498,000 บาท FX4 Auto นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ manual นะย้ำนะ ถ้าเป็น manual เนี่ยในตลาดเขาก็มีราคานี้นะ แต่ตัวนี้ได้ออโต้เพื่อนๆย้ำนะครับผม ไมล์แท้ๆเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเพื่อนๆ สวยงามลงตัวสีบรอนซ์นะครับผม ใครที่มาดูรถรับรองถูกใจแน่เลย คันนี้จัดไปในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะเพื่อนๆ ส่วนซื้อสด 498,000 บาท พูดคุยกับเฮียโดยตรงเขาได้นะครับผม รถได้ท้ายปีแบบนี้เนี่ยรีบจัดครับ ใครมองหารถเนี่ยช่วงปลายปีแบบนี้รถมือสอง รถถล่มทลายกันนะฮะเพื่อนๆ ต่อได้ต่อเลยนะเพื่อนๆ หรือต่อไม่ได้ผมว่ารถรุ่นนี้ลงช่องแล้วเนี่ยราคาแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าดีงามสุดๆ 498,000 บาทได้ขับ FX4 ไปแล้วนะเพื่อนๆ รอดูดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับ วันนี้ขอนำเสนอถ่ายคลิปเต็มๆให้กับทุกท่านได้ดูกันเลยนะฮะ ทุกมุมมองสวยงามลงตัวสุดๆ หล่อจริงๆครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะฮะ เดี๋ยวให้เซลล์ใจดีดูแลทุกขั้นตอนนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ส่งมอบรถได้ทุกจังหวัดเลยนะเพื่อนๆ ถึงที่ถึงหน้าบ้านครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่คันนี้เป็นหนึ่ง rare item ที่ต้องน่าลุ้นน่าเล่นมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆครับ มีการรับประกันหลังการขายให้อย่างแน่นอนเพื่อนๆ รีบมาจัดรีบมาจองกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ รถสวยๆ FX4 คันนี้รอท่านอยู่พลาดไม่ได้เลย ใครสนใจโทรมาที่ 088-584-5375 นะครับ 088-584-5375 นะครับดุดันรอแบบนี้ ราคาแบบนี้รีบจัดเอาไปขับขี่ช่วงปีใหม่กันนะเพื่อนๆ